ถ้าสมมติมี5ดาวแสงมืดให้ปิมสักตัว ปิมก็จะเหมาทั้งหมดเลย ต่อให้ปิมมีมอนครบหมดแล้ว เราดีลกันไว้อย่างนั้น โอ้โห แล้วมึงจะเอาใจไปถึงไหนเนี่ย วันนี้เนี่ยขอพาท่านผู้ชมนะครับผมมาวิเคราะห์ครับกับ Summoner Colosseum ประจำเดือนกุมภาที่ผ่านมาไม่กี่วันในคุณผู้ชมอาทิตย์ที่แล้วนะครับแมตช์ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเนี่ยนะครับผมเป็นแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างคุณ Viole X Card นะครับผมกับคุณ XIIIII หรือที่เรารู้จักกันอย่างคุ้นหูเนี่ยนะครับคือคุณเมฆเรามาดูกันครับว่า2คนนี้ใครจะเป็นแชมป์นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ดู
เดียว
นะครับผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับคนที่พากนะครับผมคือพี่ฮุงและพี่ F2 Love
มาดูว่า พาร์ทกันแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวมีการแก้เกม
นั่นแหละฮะ
นะครับ
นั่นแหละฮะ
คุณแม่บ
โคตรอยากได้เลยตัวเนี้ย <laughs> ไอ้บักแม็กมันดีมากครับตัวแบบคือใครเล่นสายบุกเนี่ยคือ
อกว่าอะไร
ถ้ามีคือสุดยอดแล้วอะ
นายลีด24เหรอเราลีด33นะ
โถมทั้งคู่
เอาละครับ มีเสือไฟ
เล่นแบบเร็วๆทั้งคู่นะครับ
ไม่ได้บุกสุดแล้วนะ
หรือว่า
จะเป็นเสือสวิปนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม
แต่ฝั่งคุณวิโอเล่เนี่ยนะครับผมจะออกแนวแบบว่าซีซีหน่อยๆนะโอ้ย
สงสัยขุยมืดจะมาครับผมนินมาเนี่ย
โอ้โห
เพื่อมาขุยมืด ขุยมืดก็เอาแวมโต้ไป ดับได้ดีมากเลยนะครับเพราะว่า3ตัวติดแวมโต้
โอ้ผมจริงๆผมไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับพี่ฮ
นะครับ แล้วก็ตัว
ฟอสแบน
งกับพี่เอฟ
สุดท้ายเป็น
พูดไว้หมดแล้วนะครับ
มอนเนเมซิสไหมหรือว่ายังไงดี
ถ้าผมอยู่จุดนั้นนะผมก็กดเลือกอะไรไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> มือสั่นนี่
นอกจากเล่นเร็วแล้วนี่ดับเร็วด้วยนะ
เอาดูตัวสุดท้ายครับคุณวิโอเล่จะเป็นอะไร
เป็นโลโบลมเนเมสวยนะพี่
ขุยไฟครับผม
นะโลโบเนเมนะ
เท่ากับตอนนี้เป็น lead speed 2ตัวนะครับ
คำถามคือขุยไฟต้องยังไง
คุยไฟจะเป็นเนเมก็ได้พี่มี2ตัวอย่างของผมเนี่ยผมก็มีผมก็ทำไว้
อ๋อ
ตอนนี้นะครับผมฝั่งของคุณเมฆเนี่ยนะครับมี
วิเลต
lead speed เนี่ย2ตัวแล้วคุณผู้ชมนะครับก็คือมีตัวนี้นะครับ lead 33ครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นนินมืดเนี่ยนะครับผม lead speed 30แต่มันเฉพาะธาตุมืดเท่านั้นนะครับ
ร้อยแล้วก็แม่นร้อย
มีโอกาสที่คุณเมฆจะเปิดก่อนนะครับ
เอา damage หน่อยนิดนึงอะไรเงี้ย
ครับผม
คุณเมฆใส่ตัวสุดท้ายมาเป็น
ทีนี้ก็เลือกใบสันมา
ใบสันไฟนะครับผมมันเป็นตัว CC นะ
มีลบ buff 2 ตัวครบเครื่องนะฮะ
แล้วแบนแบมครับประมาณนั้น
คุณเมฆน่า
ทีนี้กับดักไหม
ตอนถ้าอย่างเงี้ยคุยไฟไม่ใช่เนเมนะ
จะเปิดก่อนครับ
<laughs> คุยไฟน่าจะสวิป
หรือเปล่าวะ
แล้วโลโบตัวนี้มันเป็น
ไม่
stun ใช่ไหม
คือ
ใช่
เดี๋ยวเราต้องรอดูครับว่าโลโบเนี่ยเป็นโลโบอะไรนะครับ
แล้วก็คงไม่เร็วกว่าคุยไฟ
ขุยไฟก็จะออกก่อนนะครับ
ถ้าเป็นโลโบ stun ฝั่งนี้เปิดก่อน
เสือสวิปแล้วโลโบออกก่อนคุย
เสือสวิป
เสือสวิปนะฮะ
เอาว่า
แต่แสบตรงที่โลโบตัวนี้มันเป็นโลโบสวิปหรือเปล่า
ลูด โอ้โห แล้วนินต่อเลย
สวิปนะน่าจะเป็นโลโบสวิปนะพี่
หายแน่ๆหนึ่งศพครับ โอ้โหก่อไม่แตก
ถ้าเป็น stun ต้องเป็น stun เท่าไหร่
ขอไม่แตก
200 กว่านะ
ดูดไปเลยครับ
ไม่แน่ใจ speed คุยตัวนี้เหมือนกันครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเจอแม็กเข้าแน่นอนครับเพราะว่าแม็ก
แต่ว่าไม่ใช่เนเมคุยไม่ใช่เนเม
ครับ
ไม่ได้โดนลูดเกตไปด้วยนะครับสตันเสือถูกต้อง
นะฮะ
จะ stun ไหมไม่ stun ครับ
อุ้ยแม็กซิมิเลียนบางนะ
ฟุบฟุบฟุบ
มาต้องดูเดี๋ยวเข้าทีเดียวก็นั่น
คุณผู้ชมดูดิ <laughs> ดูตัวมันดิโอ้โหเรียบร้อยเลยได้ EX ด้วย น่าจะเป็นของคุณเมฆนะครับ แมตช์แรกนะ
ผมว่า
เกมสั้นไม่ต้องห่วง
เกมเร็วครับ
คือโถมทั้งคู่ครับสองคนนี้เวลาเจอกันนะฮะ
เพื่อนๆลองดูว่ามัน stun ไหมอาจจะเป็นโลโบสวิฟนั่นแหละครับ
เรียบร้อยครับแมตช์นี้น่าจะเป็น
คือณปัจจุบันเนี่ย
คุณเมฆได้ไปนะครับผมจะบอกอะไรให้สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็อาจจะเป็นผู้เล่นเก่าด้วยก็ได้เนี่ยนะครับเวลามีการแข่งขันอะไรเงี้ยเราพยายามดูบางครั้งเนี่ย monster ที่เรามีอยู่เราไม่รู้วิธีที่จะแบบจับเอามาเล่นคู่กันอะไรยังไงใช่ไหมแต่ว่าเวลามีการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามาศึกษาตรงเนี้ยนะครับแล้วมาปรับใช้กับทีมเราได้ผมพูดบ่อยมากเรื่องนี้แล้วผมก็ใช้บ่อยๆนะคือ copy ทีมเนี่ยประจำนะครับถ้ามอนเรามีเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ
speed ไม่โดนตัด
รอบนี้นะครับผมแบน lead speed ไปทั้ง 2 ตัวเลยนะครับมีโอลิเวอร์ลมนะครับผมกับตัวแม็กซิมิเลียนนะครับ
นี่ถ้าเป็นผมนี่ผมดื้อนี่เลยผมอีกฝั่งหนึ่งนะ
ผมว่าเขาเองก็เล่นโถมอยู่แล้วครับ
น้ำเอาลมอยู่ที่ว่าล่า
ตัดผู้กันลมด้วย
ฝั่งวิโอเล่จะไม่มี lead speed เลยครับตอนนี้
ผู้กันน้ำสวยนะผู้กันน้ำพลิกเนี้ย
แล้วแต่ว่าจะบุกหรือจะอย่าลืม
มันต้องเป็นผู้กันน้ำกับลี
เขาแบบ speed สูงหมดเลยนะทุกตัวแต่ว่า
คุยไฟ
ยังไม่เจอ ใส่ออลมครับนะมี lead speed มาแล้วตัวหนึ่ง
ถ้ามองว่าได้ออกก่อนแน่ๆก็ถือว่าครบเครื่องอยู่ฮะ
เร็ว2ตัวเลือกทีมอ่ะมันแซงขึ้นมาได้
คุณเมฆใส่มาเป็นนินมืดครับ
นั่นแหละครับ
แล้วคุยมืดแล้วถ้าเกิดมั่นใจว่าคุยมืดตัวนี้ออกก่อนพอดีผมรู้ stat ฝั่งนู้น
ผมเดานะ แม่งยังไม่ทันเดาเลย <laughs> ยังไม่ทันเดาว่าเขาจะแบนอะไร ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมอ่ะผมจะไม่แบนตัวเนี้ยผมจะไม่แบนคุยอ่ะ
โอเค
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแบนอะไร
ผมไม่รู้
ผู้น้ำ
เอาไปดูในเกมกันเลย
ดีสุดแล้วครับ
ลูดขึ้นนะครับแล้วก็หวัง stun ครับซึ่งเป็นไปได้ยาก
โอ้โห บอกเลยว่า
นี่มันชนะเลยวะเนี่ย
กดผู้น้ำลุ้น stun ดีสุดแล้วครับ
แค่นั้นนะครับ
โอ้โห
ตอนนี้นะ
โบ๊ะเข้าไป
โอ้โห บอกเลยว่าไม่ได้ลุ้น stun อย่างเดียวแล้วมัน stun สามแล้วมันออมืดหรือเปล่าเนี่ย
อย่างนี้คือชนะได้เลยนะคุณผู้ชม
ออมืดทำไมวันนี้นายใส่สี
แช่
โอ้ตายแล้ว
บึ้ม นี่แทบชนะเลยครับ
เดี๋ยวจะมีแจก
ต่อไปออลมก็ไล่ปั่นนะครับผมผู้กันก็โอ้โหไม่ stun ผู้กัน แต่ก็สู้ยากเลยครับ
แล้วครับผม
แม่ง impact มากๆเลยจังหวะ
คือแทบจะชนะเลยอ่ะคุณผู้ชม ยากเลยครับอย่างนี้คุณเมฆคือ
skill หนึ่งไปนะครับ
<laughs> คือเจ้าแบบนี้ไปก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะผมเป็นคุณเมฆอะมัน stun 3เลยครับมันเป็นตัวทำเกม3ตัวเลย
ไม่น่าได้
แล้วก็กดต้องกดระเบิดเลยครับบึ้ง
แรงด้วยนะครับ
บอกโอ้โห stun คืน แต่ไม่ทันครับ
เราเคยเห็นนินนัดโยไหม
ไม่มาครับไม่มานะฮะ
ไม่ใช่นินนัดโย
วุบ เรียบร้อยเลยครับแมตช์นี้เป็นของวีโอเล่สูสีนะ
เกิดบ้าน
สูสีดูดีนะคุณผู้ชมนะไปดูแมตช์ที่3กันครับแบนนินมืดนะครับผมกับริวน้ำนะครับ speed ทั้งคู่
ชัดแล้วครับผม
นี่มันวูบแสงจำแรงใช่ไหม
แล้วฮะ
ฝั่ง
ขออนุญาตเร่งหน่อยนะครับ
หรือโอลิเวอร์ผู้น้ำนะฮะซึ่งผู้น้ำเนี่ยชนะขุยไฟ
ชนะแบบชนะเลยอ่ะ
ครับผม
นะครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าดอนลม
อันนี้
ไม่ หน้าตานี่คือรู้เลย
ฝั่งคุณเมฆโคตรน่ากลัวเลยครับคือไอตัวท้ายสุดเนี่ยมันคือตัวแบบเอาไว้กันซีซีด้วยอ่ะคุณผู้ชมซึ่งฝั่งของวิโอเล่เนี่ยนะครับมีตัวซีซีหลายตัวมากนะครับเขาต้องแบนตัวนี้ผมว่านะแต่ถ้าแบนตัวนี้ฝั่งเขาก็เหนื่อยเหมือนกันครับ
แต่อย่างนี้โดนแบน
ขุยมืดนะครับจะมีทั้งแม็กซิมิเลียนนะครับ
โลโบ ไหมพี่โดนแบนโลโบเข้าลำบากปะ
ถ้ารู้ว่าโดนแบนโลโบ จะเข้าให้ได้ต้องทำยังไงครับ
เข้าไง
ยากอ่ะยากจังเลยอ่ะ
เข้าไม่ได้เลยนะ
เข้าไม่ได้
ยากอ่ะคุณผู้ชม
โดนแบนโลโบเข้ายากไม่แบน
ไม่แบนด้วยครับ
แต่เขากะว่าโลโบตัวนี้ช้าไงก็อ่านได้อีกว่าโลโบตัวนี้ช้าเป็นเนเม
แต่ว่าถ้าเกิดคู่คุณออกปุ๊บ
มีใครปวดหัวไหมฮะตอนนี้ <laughs> Summoner War จะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมแก้ทางกันนะครับแก้ทางกัน
โอ้ยพี่เร็วอยู่นะ
เร็วที่สุดนะครับ
เร็วนะ
ซิบาร่าโยนมาที่โลโบครับ แล้วโลโบปั่นครับ แล้วฝั่งนู้นเกตมาไม่ทันอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวมันจะงัดขึ้นมา
เดี๋ยวงัดขึ้นหมดครับเดี๋ยวงัด
ก็ต้องเอา
ก็ต้องทุบครับก็ต้องทุบอยู่ดี
ต้องเอาก่อนฮะ
ลูดเลย
ถามเราดู damage
ทำ damage โอ้ยโคตรแรง
เด้งมาหมดแล้วพี่
คุยไฟอะไร
แต่ว่าเด้งผิดโอ้ไม่เป็นไรครับตันได้
คือ
กำลังจะบอกว่าเด้งผิดเวลาไปหน่อย
ไม่มันถ้ามันล้างมันมีผู้น้ำ
เรียบร้อยเลยครับแล้วแม็กซิมิเลียนได้ออก
เรียกได้ว่าเข้ากันได้ขั้นสุดนะ
ตัวมันสุดจริงนะ
อย่างที่เรามองเมื่อกี้
คือ lead speed ด้วยคุณผู้ชมนะครับ
จัดเลย
ถ้าผมได้ขึ้นมานะ วันนี้เปิดแสงมืดกันหน่อยไหมล่ะ เรียบร้อยครับแมตช์นี้เป็นของคุณเมฆนะคุณเมฆชนะไปตอนนี้คุณเมฆ2-1แล้วถ้าคุณเมฆชนะอีกครั้งหนึ่งเป็นแชมป์เลยผมขออนุญาตกอไปเร็วนิดนึง
มันถ้าเกมรักก็ได้ไปเกมไม่รักก็โดน
แต่แบน5แล้วเนี่ยพี่
คุณเมฆเล่นแนวแก้ทางเลยครับ
ดาบดีมากเลยนะ
มา3ตัวเลย
แต่เป็นตัวแก้ทางที่ดีมากๆเลยนะครับฝั่งคุณเมฆฝั่งวิโอเล่ก็คือ
5นะ
อีกฝั่งหนึ่งตั้งรับแล้วครับก็ต้องใส่สุดเลยครับ
ไปคิดแล้วว่า
แบบสุดๆเลย
แบนอะไรดีที่สุด
ถ้าเป็นผมเหรอถ้าผมเป็นวิโอเล่ผมจะแบน แบนตัวอะไรดีวะ ไม่ดีเคมืดก็เสือไฟอ่ะ
ยังต้องยอมแล้วแบนเสือ
มันต้องแบนไฟออกสักตัวหนึ่งเพราะว่าเราลมสามเลยคุณผู้ชม
ถ้ามันไม่โต้ทีหนึ่งเนี่ย
นะครับเราอย่างเงี้ยไม่ใช่กูครับคุณเมฆนะ
แต่เสือมันวางไม่ได้นะพี่
ใช่
ผมว่าต้องแบนเสือว่ะ
เสือ
แล้วเขาแบนอะไรสรุป
ไม่ค่อยหยิบนะ
แบนแวม
ก็รักจมูก
แบนแวมว่ะคุณวิโอเล่ว่ะ อ่ะยังไงไหนลองดูซิโพไซดอนเปิดก่อนครับ
ได้นะพี่นะ
โอ้โหซูมมาขนาดนี้ critical แน่นอน
ป๊าบโอ้โหสวยครับ
วางไม่ได้แล้วพี่
ไอ้ก็เอาริวปั่นดีที่ไม่ได้ครับริวปั่นไปมันจะเร่งเกมขึ้นมาเยอะเลยโอ้แล้วตีคิดไปอีก
โบ โอ้โชคดีนะครับ
โอ้แซงอีกเรียบร้อย
ครับผม เอายังไม่ติดครับไม่ติดครับผมยังอยู่นะฮะ
รี skill ไม่ติดนะเมื่อกี้
ต้องรูดแล้วไปทีนึง
ไม่รูดว่ะ ปั่นมาดีเคบุ้ม
เป็นผมปั่นแล้ว
บุ้ม
ปั่นเลย
ไม่ปัญหามันคือริวตัวนี้มันเป็นสวิตช์ครับ
เอาล่ะใบไป3ครับ
เนี่ยนะเวลาเราเล่นริวสวิปแล้วมันจะแบบ
มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับมันจะชินกันเองว่า
ต้องลดแล้วครับ
แต่อันนี้ก็ยังมีลุ้นนะฮะเพราะว่าถ้าเก็บ3ตัวนี้ได้เนี่ยเรามี
ลุมเสือได้
วางระเบิดสวยครับ
ใช่ครับผม
เมื่อกี้การที่โอลิเวอร์
เขาเล่นออราเคิลแบบ
ไม่ติดเนี่ย
ไม่คิดนะคุณผู้ชมเห็นป่ะ
ส่งผลนะครับ
ครับผม
ทำให้ฝั่งนู้นไม่มีเกตเลยนะครับ
ส่งผลต่อลูกเกมไม่ใช่ว่าเราดาว
ปั่นเลย
ไปดูโอเคเลย แต่ว่ารีไม่ติดรีซิต
แววมานะเนี่ยหมายถึงคุณวิโอเล่อะแววมานะ
ครับ
อ่ะก็จะเหลือ 3-3 ครับแต่ว่า ผมว่าเดี๋ยวดีเคก็จะตายแล้วครับ
เรื่องการธาตุกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็สำคัญนะครับการธาตุเท่านู้นการขี้
จะปั่นเลยหรือว่าจุดอ่ะครับจุดฉลาดครับคือถ้ายังไม่จุดเนี่ย
MVP ครับผม
damage ได้อีกที
ใครบอกว่าต้นเกมเสียเปรียบ
เนี่ยเดี๋ยวจะดูออลมวางเสืออยู่
ได้ยังไงโอ้โห แต่ก็ยากครับเสือเจอกัน
อยากลองดูริวแพ้เสือไฟไหม
เฮ้ย เดี๋ยวเสือ stun ริวทำไงอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณวิโอเล่โอ้โห
จังหวะ
นี่เขาตีเสมอมา
ที่รีไม่ติดเลยนะ
ตีเสมอมา2-2นะคุณผู้ชม
ใช้นอน
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแมตช์นะครับอันนี้เป็นแมตช์ชิงสุดท้ายแล้วนะครับผมว่าเขาสาดกันแน่นอน
ไป2-2ไฟแล้ว
ดูจากการเลือกตัวมาเนี่ยจบเร็วแน่นอนครับ
อ๋ออย่างนี้
แบน5ได้เลย
เอาละฮะ
แบน5ได้เลย
จะกดไฟมาก็ไม่ทันแล้วนะ โดน4ลมนะครับ โดนแบน5แน่นอนนะครับ
ครับผม
100% ครับยังไงคุณวิโอเล่ยังไงก็ต้องแบนริวครับเพราะว่าฝั่งนี้ลมเยอะเนอะนะครับยังไงก็ต้องแบนริวครับส่วนฝั่งคุณเมฆเนี่ยถ้าเป็นผม แม่งแบนโคตรยากเลยอะแต่ถ้าเป็นผมผมว่าผมแบน ผู้กันว่ะถ้าเป็นผมนะ
ที่ทางฝั่งของคุณเมฆเนี่ยจะแบนอะไร
ก็ แบนริวไงไม่แบนริวก็แพ้เลย
ไม่ใช่ครับฝั่งคุณเมฆ
คุณเมฆต้องแบนดอนลมครับผมแล้วก็วัดกันที่โลโบครับ ว่าเป็นยังไง
ไม่อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้ตามไม่ทันนะ คือพี่ฮงกับพี่เอฟเนี่ยเขาก็จะมีมุมมองนักแข่งเนาะ
ว่าเป็นยังไง
เล่นขึ้นมาไหม
เลยหรือเปล่า
นี่เลยครับฟอสเลยครับ แล้วลูด
ครับวัดเลยเรียบร้อย
เรียบร้อยชนะเลยครับอย่างนี้วิโอเล่ชนะเลยครับ
แต่ว่าต้านเยอะอยู่นะแต่เลือดไม่มี
ชนะเลยอย่างนี้ก็ชนะเลยครับเดี๋ยวโลโบทุบ stun ครับแล้วไล่เก็บ
การเล่นแล้วกัน
อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะ
อ๋อ
กลับไปให้โลโบทันไหม
ยังไง บึ้ง
ต้าน
โอ้
แต่ว่ายังได้เข้า turn
แต่เลือดนะครับเลือดมันไม่พอ
ดีนะไม่เอ็ก
บับ ถ้าไอ้แม็กซิมิเลียนนั้นได้ออกผมบอกเลยนะบรรลัยเลยนะ อันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ
ทางนี้ทางฝั่งของเวเล่ได้เปรียบเยอะเลยนะฮะ นอกจากล่มจาก X
ล่มติดรีคูดาวไปแล้ว
ทีดึงไงถ้า
ด้าแสงเนี่ยถูก nerf มา
แต่
ความแรงหายไปเยอะมากนะคุณผู้ชม
ไม่น่าทันอยู่ดี
ตอนแรกมันเป็นตัวเว้ย
อันนี้หลับ
ฮึบ
โอ้ถ้านั้นหลับ
ไม่มา
เกมเปลี่ยนเลยนะ ถ้ามันหลับอีกสักทีนึงอะเกมเปลี่ยนเลยแต่ไม่หลับครับ
โอ้โหจังหวะนี้
เอ็ก เรียบร้อยแล้วครับ
รายการก่อนหน้านี้
เรียบร้อยแล้ว
แชมป์นะฮะแพ้น้อง
คุณวิโอเล่นะครับผมเป็นแชมป์
ยอดนะฮะก็ยินดีด้วยกับวิโอเล่ครับ
Summoner War Colosseum ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปรบมือครับ ขอแสดงความยินดีด้วยสุดยอดฝีมือ ถ้ากูไปแข่งก็ตกรอบแรกฮะ <laughs> อย่างที่หลายคนทราบครับว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ครบรอบ 10 ปีของ Summoner War Sky Arena ตอนนี้มีกิจกรรมเปิดถุงฮีโร่10 ปีตั้งแต่ปี 2014 คือ Summoner War เขาก็จะเปิดถุงแจกมอนอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะมาไม่ทัน 4 ปี 3 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เปิดหมดเลยเปิดหมดเลยคุณผู้ชมไม่มีตัวไหนอย่าลืมนะครับผมเข้ามาเก็บเข้ามาเอากันนะคุณผู้ชมนะมีเต็มไปหมดเลยนะครับเห็นแล้วมีไฟอยากเปิด scroll เลยฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวเขาแข่งกันผมมี scroll แบบเล็กน้อยนะครับมอนที่ผมขาดอยู่เนี่ยตอนนี้วาน้ำครับวาน้ำเป็นอะไรที่ สำคัญมากเลยนะสำคัญจริงๆนะครับแล้วผมยังไม่มีนะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับช่วงนี้ผมหัวร้อนกับการไต่ rank RTA มากๆครับแบบ หัวกุ่นมากเพราะว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่วันแล้วก็จะตัดซีซั่นแล้วคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้ก็ต้องเล็งแต้มหน่อยนะครับใครที่อยากได้ดาวไหนก็ขอให้สมหวังทุกท่านนะคุณผู้ชมนะซีซั่นนี้ดูเดือดมากครับดูเดือดจริงๆฮะเล่นนี่ผมแบบ ต้องหาหมอครับพบหมอจิตแพทย์นะ <laughs> มันจะมีกิจกรรมที่ summon 5 ดาวอ่ะอันนี้ลืมบอกคุณผู้ชมเลยอยู่ไหนนะนี่กิจกรรมนี้นะครับผมมาไป summon มาแล้วแล้วผมได้แค่ขุยลมนะครับผมที่เหลือคือมีหมดแล้วไงมีขุยลมตัวเดียวที่แบบยังไม่มีนะครับก็เติมสล็อตเพิ่มนะครับผมสำหรับมอนที่แบบยังไม่มีนะครับ ถ้าถามว่าวาน้ำอยากจะได้ขนาดนั้นเลยเหรอถามตัวเอง ก็อยากได้นะ <laughs> ตัวมันเอาไว้แก้แบบมอนซีซีอะไรอย่างเงี้ยครับ สมัยก่อนนะมันไม่ได้เก่งไม่ได้เฉิดฉายอะไรมากนะแต่ว่า ยุคนี้สมัยนี้ มันเก่งจริงๆอะคุณผู้ชมวาน้ำอะ ถ้าเราได้ก็ดีครับ ไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ช่วงนี้ผมเปิดได้5ดาวบ่อยนะก่อนจะมาถ่ายคลิปอะผมเปิดได้5ดาวอีก2ตัวแต่ว่าซ้ำหมดนะครับแลกเป็นปีกไปหมดแล้ว แต่ผมเปิดได้บ่อยมากอะช่วงเนี้ย ไม่รู้สึกว่ามันดวงดียังไงก็ไม่รู้ เอ๊ะหรือว่าต้องแสงมืดหน่อยนะ ปิมเดี๋ยวเปิดพวกเศษๆพวกนี้ เหลือกี่วันเนี่ยเหลือ19วันผมจะหมดแล้วว่ะ สำหรับมอน collab ผมขาดตัวเดียวเองนะ ซึ่งไอตัวนั้นอ่ะมันก็มาแล้วด้วยแต่ผมไม่เลือกมันเอง ถ้าผมได้แม็กซิมิเลียนนะ เจอกันเลยไอ้ปิม top 10โมเข้าไปอีก โอเคแสงมืดป่ะ เราจะดองไหมคุณผู้ชม แต่เราดองไว้อะ ก็ไม่ค่อยได้อะไรจากการดองอะพูดตรงๆเลยนะ เราจะดองกันจริงเหรอ ถูกป่ะคุณผู้ชม มันไม่ค่อยได้อะไรจากการดองยังไงก็ไม่รู้อะผมใจผม โอ้โหสามหมอ ใจหายใจคว่ำ แต่มันซ้ำเลยแน่ มันซ้ำได้ยังไง ไม่ซ้ำสิแปลกมอนกูเยอะขนาดนี้เฮ้ยดวงเรามานะ คุณผู้ชมหรือดวงผมมันมาแล้ว ดวงผมมันมาแล้วอัพเป้า ที่เราจะได้แบบ5ดาวแสงมืดตัวใหม่อะติดเพอได้เนี่ย <laughs> มันมีความรู้สึกแบบนั้นแบบปนๆอยู่ในหัวคุณผู้ชมหรือเปล่าตอนนี้ ว่าปีมันจะกูเก๋แบบเป็นคนที่แบบได้5ดาวแสงมืดใหม่อ่ะ เฮ้ย โอ้โห มีแล้วครับ นะฮะมีแล้วฮะตรงนี้มันขาดไอตัวเจนนิเฟอร์ธาตุน้ำแค่นั้นนะขาดตัวเดียวเลย bro ขาดตัวเดียว ให้กันได้เอาเปล่า ธาตุน้ำตัวเดียวให้กันได้เอาเปล่า ขอได้เอาเปล่า ช่วยเหลือกันหน่อยได้เอาเปล่า ใช่ปะ เอาดีๆ เอาดีๆ Summoner War เดี๋ยวนี้รักไอ้ปิมเกินไปปะนี่เอาใจกันเกินไปหรือเปล่าเอาใจกันเกินไปหรือเปล่า monster มีเป็นร้อยร้อยพันพันตัวแต่เอาตัวที่ไอ้ปิมยังไม่มีมาให้เอาใจกันเกินไปหรือเปล่าเจ็บคอเลย <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมดูมอน collab The Witcher 3ดิมีแล้ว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  เอาใจกันเกินไปหรือเปล่าตอนแรกกะจะเหมาแพ็คนี้นะไม่เหมาแล้วเพราะว่าได้ตัวที่แบบอยากจะได้แล้วไง <laughs> ว้ายว้าย เฮ้ย เหมาสิ ถ้าสมมุติว่า มี5ดาวแสงมืดให้ปิมสักตัวปิมก็จะเหมาทั้งหมดเลยต่อให้ปิมมีมอนครบหมดแล้วปิมก็จะเหมาแบบไม่สนอะไรจะอุดหนุนทุกอย่างที่เกมอยากจะขายไอปิมคนเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ซื้อไม่เหมาอ่ะมันตายไปแล้วไอปิมคนใหม่มันนั่งอยู่นี่ ให้กันได้ไหม5ดาวแสงมืดแบบโก๋เก๋ไอปิมเห็นแล้วแบบกรีด ไม่ผ่าให้ลุ้นหน่อยเหรอ ให้ปิมลุ้นหน่อยให้ปิมลุ้นหน่อย เอาดีๆ ไม่โอ้โหกากอย ไอ้ ท่านอาจจะส่งกากอยมาเรียกน้ำย่อยผมก่อนแล้วก็จะส่ง5ดาวของจริงตามมาเพื่อให้ผมเนี่ยอุดหนุนแพ็คในเกม เราดีลกันไว้อย่างนั้น เดี๋ยวนะทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นโอเคทุกคนใจเย็น อย่างนี้กูก็ต้องเหมาทุกแพ็คกันเลย <laughs> ไม่เป็นไรไอปิมยินดี ไอปิมยินดีที่จะเหมาทุกแพ็คของ Summoner War เพราะนี่คือเกมที่มันรักเกมนี้แบบหมดหัวใจ มันจะเหมาทั้งหมดเหมาทุกอันที่ขึ้นมาไอปิมมันไม่สนว่าจะโดนหลอกขายเท่าไหร่ไม่ได้หลอกไม่ใช่ไม่ได้หลอก ไอปิมมันไม่สนเลยทั้งนั้นคือ แป๊บนึงนะขอพายหายเนี่ย <laughs> อ่ะพูดกันแบบตรงๆเลยถามว่าผู้กันมืดเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งตอนแรกผมเคยคิดว่ามันเก่งแต่พอลองเล่นแล้วก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแต่อย่างน้อยก็มี5ดาวแสงมืดมาเกิดสักทีวันนี้มันอาจจะไม่เก่งวันข้างหน้ามันอาจจะถูกปรับให้เก่งก็ได้ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นถูกไหมท่าน ท่านสิ่งที่ผมพูดมันถูกหรือไม่อันนี้ผมสมมุติเฉยๆเป็นเรื่องตลกพูดสมมุติขำๆแล้วถ้ามันมาสองตัวล่ะท่านถ้ามันมาสองตัวล่ะท่านยอดวิวไม่พุ่งทะลุไป10 ล้านวิวเลยเหรอถ้ามันมาสองตัวล่ะ ถ้ามันมาสองตัวล่ะ ฮะ ท่านเอาอะไรมาขาย ไอปิมซื้อทั้งหมดพร้อมเหมาพร้อมอุดหนุน เราไปคาดหวังซะแล้วไง เราไปคาดอุ้ยเชื่อเจ็บคอวะ <coughs> เราไปติดคาดหวังแล้วไงปิม เราไปติดคาดหวังซะแล้ว สักหนึ่งผ่าได้ไหม3 ใบเนี่ยเหลือ2 ใบแล้วนะ สักหนึ่งผ่าได้ไหมขอได้เห็นแสงลำไร ใบท้ายแล้วคุณผู้ชม ขอเห็นแสงหน่อย ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน ใครเอ่ยอารมณ์ดีติ๊กตอกติ๊กตอกเขาไง ชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สามารถกดกระดิ่งด้วยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่าง โหลดมาเล่นด้วยกันแล้วเจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวเมื่อไหร่เดี๋ยวรีวิวให้ดูผู้กันมืดว่าเล่นยังไง